ดีครับทุกๆคน ท่านผู้ชมวันนี้ผมมาพามารีวิว อ่า ตลาด
ชื่อกับเบอร์โทรศัพท์
คลองถมนะครับ เป็น เป็นอ่ามา รีวิว เป็นตลาดอ่า เกี่ยวกับพวก เครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ รวมถึงอ่า ร้านซ่อมอุปกรณ์พวก ทุกอย่างครับ ทีวีสายอิเล็กทรอนิกส์สายลำโพงอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น ตลาดบ้านหม้อ นะครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับ <coughs> ว่างก็แวะมาทางนี้ได้ เพราะว่ามีทุกอย่างเลยครับ เกี่ยวกับพวก อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือว่าใครจะมีอุปกรณ์ ต่างๆที่เสียหายนะครับ ก็ มาซื้ออุปกรณ์ที่ได้เยอะมากนะครับ นี่ มีทุกอย่างเลย นะครับ อุปกรณ์ช่างไฟฟ้า นะครับเนี่ยข้างในก็จะมี อ่า ท่านผู้มาซื้อนะครับ มีเยอะมากเลยอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ อืมหลากหลาย นะครับ นี่ เยอะมากเป็นเป็นเป็นศูนย์รวมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ นะครับ ไอ้พัดลมอุปกรณ์ที่มันมันบางตัวมันชำรุด ซึ่งตลาดทั่วไปจะไม่มีขายนะครับทุกทุกคนที่เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมเลย นะครับ ศูนย์รวมพวกอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ จะแต่งไหมมีพวก ไดนาโม พวกนี้ครับอุปกรณ์พวกนี้จะ ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมหลักเลยครับ นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับ ซึ่งเยอะมาก นะครับ จะอยู่ช่วง ช่วงบ้านหม้อบ้านหม้อพาหุรัตน์นะครับ บ้านหม้อพาหุรัตน์นะครับ เส้นนี้ นะครับ จะเป็นสินค้ารวม เลยนะครับ นี่นี่ ใครที่ต้องการซื้อลำโพงหรือว่า จะซื้อชุดแต่ง นะครับ ไฟ แอล อี ดี อย่างเงี้ยครับ จะมีเยอะมาก นะครับ ซึ่งเป็น เป็นศูนย์รวมหลักเลยนะครับ นะครับ นี่มีร้านร้านใหญ่ นะครับ ที่นี่ถือว่า เยอะมาก นะครับ นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นะครับ เป็นย่านย่านเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อนๆท่านใด ว่างๆก็แวะ มาเที่ยวได้พอดีผมผ่านมาผมก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆนะครับจะมีทีมช่างท่านซ่อมพวกอิเล็กทรอนิกส์ด้วย นะครับ พวกทีวีพวกไดนาโมใครจะเอามาปั่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เลยนะครับแล้วก็มีทีมช่างเขาซ่อม เนี่ย นะครับทีวีพัดลมพวกเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมได้เลย เนี่ยมีทีมช่างเยอะมากนะครับ นี่นี่มีร้านใหญ่ร้านเล็กเนี่ยครับมีคนคอย จะ คอยซ่อมอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดว่างๆก็แวะมาชม นะครับ ซึ่ง มีเยอะ หลากหลายเดี๋ยวผมพาเข้าไปในซอยในซอยนี้จะเยอะมาก นะครับ นี่ เยอะมากเลย นะครับ นี่ มีร้านใหญ่ไฟ แอล อี ดี นะครับ ใครจะมาดูราคา แถวนี้ไม่แพงนะครับมันเป็นศูนย์รวมหลัก เลือกร้านเอาว่าร้านไหนแบบ ที่เรา ซื้อได้และราคาถูกนะครับ ครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม